สวัสดีค่ะ ทองอ้นหันหน้ามาดีๆลูก ทองอ้นมารายงานตัวกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ค่ะ พ่อพ่อแม่ท่านใดคิดถึงทองอ้นไหมคะ สาวน้อยดูหยอกกัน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 เบาๆนะลูก เช้ามาก็เป็นวันที่สดใสของเด็กๆเหมือนเดิมค่ะ ทุกวันว้าแรงไปแรงไปแรงไปแม่อยู่เออทองอ้นนี่เก่งเหลือเกินเราเนี่ย ฮะ ไปแกล้งน้องเหรอลูก อ๋อหนูจะนอนที่ตรงนี้ใช่ไหมน้องก็อยากนอนใช่ไหม นอนด้วยกันลูกอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน เนี่ยค่ะเช้ามาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะก็จะมีความสดใสเล่นกันคึกคักคึกคักแล้วก็มารักกันหยอกกันแบบนี้ค่ะ สาวน้อยสตูลของเรา นำชัยนำชัยก็ตามแต่แม่อยู่เนี่ยลูกฮะ นำชัยก็ตามแต่แม่นะคะ แล้วใครใครเล่นอยู่ในนั้นสายฟ้านะคะสายฟ้าเล่นอยู่ในบ้านหลังน้อย มีการแย่กันนะคะแต่ละคู่แต่ละคู่จับกันดูหยอกกันเออเออเออ เนี่ยค่ะ มันก็เป็นอะไรที่พวกเขา รักกันหยอกกันแต่พวกเขาก็มีความสุขค่ะ <coughs> โทษค่ะ แต่ตอนนี้น้องเขาไป ไปอยู่ในสองคนแล้วค่ะสายฟ้า สายฟ้ากับน้องเออออกมาแล้วหนึ่ง นี่นี่ การ์ตูนก็อีกแอกอีกแอกกับน้องเสือน้อยนะคะนางก็จะชอบเล่นกับน้องๆกัน เห็นพวกเขามีความสุขแบบนี้ก็ดีใจนะคะดีใจ เห็นลูกๆเล่นกันสนุกสนานมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือว่าเย็นหรือว่าก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้คิดถึงบุญมีเนาะ ทำให้แม่คิดถึงบุญมีว่าเมื่อไหร่บุญมีจะได้กลับบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ตอนนี้ก็ให้หมอให้น้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอก่อนเนาะเผื่อว่ามีอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่เขาฉี่ไม่ออกอีกจะได้แบบว่า ดูแลทันค่ะ นี่ หลังจากที่ออกจากอุโมงค์กันเสร็จก็ไปตรงนั้นต่อกันเลยนะคะสายฟ้าสายฟ้าจะแกล้งน้อง ไม่มีใครแกล้งหนูลูกนำชัยไม่มีใครแกล้งหนูนะ น้องแค่เดินเดินผ่านเฉยๆนะลูก เขาจะใช้เสียงขู่เอานะคะนำชัยใครจะเข้าใกล้เขาแล้วใครมาดึงเสื้อแม่ ฮะ ใครมาดึงเสื้อแม่โอ้ยสายทาน แม่ยืนอยู่ดึงเสื้อแม่นะคะสาวน้อยสายทาน จากแมวตัวเล็กๆนะคะตอนนี้พุงแน่นเปี้ย พุงแน่นกันหมดเลยนะคะลูกๆของแม่กิ่งแต่ละคนแต่ละคน คนเจ็บคนขาเจ็บทำอะไร ฮะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาทองหยิบไปล้างแผลเหมือนเดิมนะคะ ไปล้างแผลเหมือนเดิมเนาะช่วงนี้ก็ช่วงนี้เอ้ยอย่าไปเก่งอย่าเก่งอย่าแกล้งแม่เขา อ่ะตัว รุ่นเล็กเนี่ยรุ่นเล็กห่างกันตั้งเยอะนะลูกไปแกล้งแม่ทองเพิ่มได้ยังไงเออ เก่งนะคะเดี๋ยวนี้เสือเสือน้อยบางตัวเริ่มเก่งเริ่มเก่งแกล้งพี่คนโน้นคนนี้นะคะ ก็จะมีรักๆหยอกๆกันแบบนี้ค่ะรักๆหยอกๆกันแบบนี้แหละ บางทีพวกเขาก็เล่นกันบางทีก็มีแบบไล่กันแต่ว่าไม่ได้ไล่แบบว่าเอ่อกัดกันนะคะ ไล่แยบกันนะคะไล่แยบกันเนาะ วันนี้แม่กิ่งไม่ได้ไปเยี่ยมบุญมีนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปอีกทีหนึ่งเนาะไปทุกวันแม่กิ่งก็ไม่ไหวค่ะเพราะว่า หนึ่งมันไกลสองรถก็ติดด้วยค่ะรถติดแล้วก็ ขับรถเองช่วงนี้ขับรถเองเนาะเพราะว่า มันสะดวกกว่าเราจะไปเวลาไหนก็ไป หืมหืมตื่นเต้นตื่นเต้น มีเสียงแมวบ้านตรงข้ามเขาร้องนะคะ พากันตื่นเต้นจ้องใหญ่เลยอืม แต่ตอนนี้ไม่มีใครมีความสุขเท่ากับทองอ้นเนี่ยค่ะ ทองอ้นน้องเป็นแมวตัวเดียวที่อยู่ในหมู่บ้านแม่กิ่งนะคะที่แม่กิ่งไปตลาดเนาะแล้วนางยืนตะโกนเรียกอยู่ข้างทาง เลยต้องหิ้วกันกลับมาบ้านเนี่ยค่ะสำหรับทองอ้น นอกนั้นก็มาต่างที่ต่างถิ่นกันหมดเลยนะคะมาต่างที่ต่างถิ่นกันหมดเลย คนละทิศคนละทางคนละที่ แต่ก็ได้มาอยู่รวมกันที่บ้านตระกูลทองเนี่ยค่ะมาอยู่รวมกันที่บ้านตระกูลทองแห่งนี้ เราเอาเขามาเลี้ยงเห็นพวกเขามีความสุขแล้วก็ดีใจค่ะแล้วก็ดีใจถึงแม้เราจะช่วยได้ไม่ไม่ได้ไม่มากแต่ว่าสี่สิบแปดชีวิตนี่ก็ มันก็พอกำลังสำหรับแม่กิ่งนะคะเพราะว่าถ้ามากกว่านี้เราก็ไม่ไหวเนาะ ถ้ามากกว่านี้แม่กิ่งก็ไม่ไหว เพราะว่าเราก็ อายุมากขึ้นทุกวันค่ะสวขึ้นทุกวันทุกวัน ร่างกายก็ถดถอยลงทุกวันแต่ว่าลูกก็ ก็แบบ เริ่มที่จะเป็นหนุ่มเป็นสาวมีพลังเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลี้ยงแล้วก็รักทุกคนนะคะแม่กิ่งเลี้ยงพวกเขาแล้วก็รักพวกเขาทุกคน เราไม่ได้เลี้ยงแค่ว่าเลี้ยงให้อาหารให้ข้าวนะคะ แม่กิ่งจะเลี้ยงพวกเขาด้วยความรักค่ะ คือรักเหมือนเขาเป็นลูกเลยอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนที่ได้มาอยู่ด้วยกันก็คงจะเป็นเพราะว่าบุญสัมพันธ์กันนะคะบุญสัมพันธ์กันก็ได้มาได้มาอยู่ด้วยกันเนาะ สาวน้อยของเราเหมือนประมาณว่าจะง่วงนอนนะคะ สตูล เออ ทำหน้ามุทู่มุทู่ อันนี้ทองจันทร์กับทองมั่นนะคะ สองพี่น้องเขาลูกแม่ทองมาเนาะ เอออยากอยากงับแม่ลูก นำชัย มานัวเนียขาแม่แล้วก็งับงับขาแม่ เอออ้อนเขาอ้อนอ้อนแม่ตลอด ชีวิตประจำวันของแม่กิ่งก็เนี่ยค่ะ วันๆก็อยู่แต่กับลูกเนี่ยค่ะ นอกจากว่าจะมีได้ออกไปข้างนอกบ้างเป็นครั้งคราวเนาะ แต่เวลาที่อยู่กับเขาพวกเขาก็จะพากันมานั่งลุมล้อมแม่ นั่งลุมล้อมแม่เล่นเล่นกันยุ่งยิงยุ่งยิงหรือมานอนเอกเขนกอยู่ข้างหน้าแม่แบบนี้ตลอดค่ะ เหมือนประมาณว่าแม่อยู่ไหนพวกหนูอยู่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างว่าแหละเนาะ พวกเขาก็มีแต่เรา เราก็มีแต่เขาเหมือนกันค่ะ ด้วยความรักความผูกพันของบ้านเราเป็นแบบนี้ค่ะ บางช่วงก็มีมีศึกแย่งชิงตักแม่เหมือนกันนะคะ มีศึกแย่งชิงตักแม่ เพราะว่า คนที่จะชอบนั่งตักแม่ประจำก็คือจะใครก็คือจะทองจันทร์ แม่ทองมา ทองหยด แล้วก็นำชัยนะคะ บางทีต่างคนก็อยากจะขึ้นนั่งตักแม่ค่ะ แล้วก็นี่เสือ แม่ลูบหัวให้นะคะนำชัย เพราะว่าเขานวลเนียขาแม่ แล้วก็เสือของเราเนี่ยค่ะ เสือของเราก็ยั้วเยี้ยยั้วเยี้ย เต็มบ้านกันเลยนะคะสำหรับเสือ เสือกับวัวบ้านเราพอๆกันค่ะ สิบเอ็ด ตัวเนาะ เสือก็ สิบเอ็ด ตัว วัวก็ประมาณ สิบสอง ตัวประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าบุญมีได้กลับมาบ้านได้มานอนดูน้องๆเล่นกัน เขาก็มีความสุขนะคะ เขาก็มีความสุข แล้วก็เวลาที่น้องๆหอมเขาอะ แม่กิ่งก็สังเกตเขามีความสุขมาก เขาชอบ ชอบที่จะยื่นหน้าให้น้องๆหอม แล้วก็แต่งตัวให้นะคะ พูดแล้วก็คิดถึงเขานะคะ หลายวันแล้วที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ถึงแม้จะไปเยี่ยมบ้าง วันเว้นวันนะคะ วันเว้นวัน เอ๊ะ อยากแกล้งกันสิลูก เสือน้อยมีการขู่กันฟ่อฟ่อ เอามือชนหัวกันนะคะ เอามือชนหัวกัน เอ๊ะ อยากแกล้งกันลูก แกล้งกัน เอ่อ เสือน้อยทั้งหลายเนี่ย เขาจะเป็นแมวที่มีความสุขค่ะ ร่าเริง แล้วก็อันนี้แม่กิ่งพาทองหยิบไปหาหมอนะคะ พาทองหยิบไปล้างแผลเหมือนเดิมปกติทุกวันเนาะ หนุ่ม หนุ่ม หนุ่มของเราไม่ใช่หนุ่มน้อยแล้วนะคะ หนุ่มใหญ่แล้ว ออกข้างนอกบ้านนะขี้กลัวค่ะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ฟินฟินไปกับเด็กๆกันนะคะ รักกันอ้อนกันหยอกกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ